ทีมงานบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ บุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ เลขกำกับ 20-40 นะครับ
รูปลักษณ์รูปแบบของประเพณี เรียบร้อยแล้ว มาดำเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราได้มาดิ
บุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับพี่น้องครับ
พร้อมแล้ว
20 40 ครับ
ซ่า ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ บุญทรัพย์เบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ของทีมงาน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เอาไฟเป็นหยังคือบ่เข้าจักกัน
อ้าว
ไปลูกไป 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 พี่นี่เลย สวยงามมากๆ นะครับ
อย่างจะได้คือขึ้นดีแท้บาด
สวยงามมากๆ นะครับพี่น้องครับ บุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ ล่างไปลูกล่างไป บินได้สูงมากๆ เลยนะครับ
ล่างไปลูก
สวยงามมากๆ นะครับ
กำลังได้ 30 นะครับ ล่าง
ล่างไป ล่างไปอีก
ยังบ่ได้เวลา
ย่างไป ล่างไป
โยกแล้วนะครับ
38
ล่างไป
40
ล่างไปอีก
ยังบ่ได้เวลา
ล่างไป
50
สมควร สมควรแล้วโยกให้แน่
โยกแล้วนะครับพี่น้องครับ
โยกครับ
โยก ติดเรียบร้อยนะครับ โอ้ย สวยงามมากๆ เลยครับ
เรียบร้อย
ทีมงานบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ สวยงามมากๆ นะครับ รอระบบหางเลยนะครับ บินได้สวยงามมากๆ นะครับ ข้อก็ดีนะครับ ข้อสูงข้อโจดีมากๆ นะครับ
ความคิด
เบาดี เบาดีนะครับ ป๋าพายดำนะครับ เบาดี เบาดีแล้วนะครับ
เบาๆ วนเบา
ๆ นะครับ ไอ้ลอยวาโยก โยกเบาๆ วนเบาๆ นะครับ
ทาง
ใส่ลอยมันไหลมาใส่ลอย
ไทยเรียบร้อยนะครับ ทางทีมงานของน้องปันสุขนะครับ เตรียมขยับออกมาต่อเวลา
เบาดีนะครับ 210 คะแนนแล้วนะครับ
ฝาขาวเป็นเส้นเป็นทาง
ขาวเป็นเส้นเป็นทางนะครับ
อย่าให้มันเสียเด้ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ หายบ่ได้ บั้งไฟบั้งนี้หายบ่ได้
200
ฝาขาวเต็มๆ เลยนั่น
สี่แน่ สี่แน่ เบิ่งเลข 400 เลยนะครับพี่น้องครับ ทีมงาน
คนล่าฝัน
คนล่าฝันนะครับ โลบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ เบาเลยนะครับ หางเบามากๆเลยนะครับนี่
ฝาน้ำเงินสลับกับฝาขาวบางๆ
บ่เห็นบั้งไฟว่ะ
กำลังที่เขาเดี๋ยวฝาขาว ขาวหนาๆเนี่ยครับนั่น ที่เป็นเฉลียงที่จะว่าจะเป็นเฉลียงขึ้นน่ะฝาขาวหนาๆจะเป็นเฉลียงขึ้น เหลือก้อน ขาวนวลๆที่ลอยตัวไปนะครับนั่น
เบานะครับพี่น้องครับ
เบา
ใช่ว่าบั้งไฟ
คอยโยกคอยหมุนลดระดับเบา
เบาอยู่แล้วหาง
พอใช่ครับ ฝาขาว
นี่นะครับก้อนใหญ่นะครับกลางๆก้อนใหญ่เลยกลางๆก้อนใหญ่เลยครับนี่เห็นไหมนี่กลางๆก้อนใหญ่นี่
กลางก้อนใหญ่
แม่นครับ
มองงูอยู่บ่
นี่เห็นบ่มองกันดำๆน่ะ
มองงูดำๆมันบ่
แม่นแม่นนี่
เฉลียงขึ้นไปสองอัน
นี่มันแล้วสิตัดลงมาเนี่ย นี่ฮอดซื้อนี่แล้วฮอดซื้อนี่แล้วเห็นบ่นี่ เบิ่งเลข 400 เลยเบิ่งเลข 400 เลยครับ
310 คะแนนผ่านไปเอามาอีก
นี่แม่มันเขาอยู่ เจ้าเห็นว่ามองว่างๆอะ มองว่างๆกันนะ
มองว่างมันวะ
เออ ถวันลงมาอีกลงมาอีกแล้วลงมาอีกได้ก้อนแล้ว มองแจ่มๆเลยน่ะ โน่นโน่นี่ไหมครับโน่นโน่ขาวนี่ไหมขาวๆนี่ไหมโน่นโน่นี่ไหมเออนี่
แม่ข่อยคือเห็นบัดข่อยคือบ่เห็นบัดเนี่ย
เดี๋ยวลงมาทางด้านซ้าย
เบามากๆนะครับ
เบาแฮงเลย
เงินแห้งน้อย
พูด
เป็นน้ำเงินนะครับหางเสียบซ้ายนะครับ
เห็นแล้วบ่
เบาดีตลอด
เบามากๆนะครับ บุญทรัพย์
400 กับหลายเติบนะครับ 400 กับหลายเติบ ดูที่รางวัลเลย
นั่นน่ะเขาไล่น่ะ
นี่บ่รางวัล นี่ ดูที่รางวัล
เอาไล่แล้วนะครับพี่น้องครับ
รางวัลโอ้โห รางวัลนี่อยู่
ครับ ชิงรางวัลถ้วยเกียรติยศนะครับ รางวัลถ้วยเกียรติยศจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองฮีนะครับ ถ้วยเกียรติยศนะครับ
นั่นนั่นสิลงมา
คอยโยกคอยหมุนตีลงเจ็บแค่เบาๆ
บ่เห็นนกบ่เห็นละ
สุดยอดครับ
หาล้อเลขสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องครับ ทีมงานบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ
ลมลงไปลมลมออก